อัปเดตพลังงานของเขาที่มีต่อคุณประจำวันนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงบ้าง เป็นการ อัปเดตเรื่องราวในใจของเขาประจำวันนะคะ ใครที่ชอบพลังงานแนวนี้ นี่อาจจะเป็น ดวงของคุณก็ได้นะคะ โอเคค่ะ สิ่งแรกที่ ได้ไพ่มาทั้งหมดนะคะ มีไพ่6ดาบ ไพ่ The World แล้วก็ไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะ เบื้องต้นเลยในสถานการณ์ช่วงแรกที่คุณกับเขามีการแยกย้ายกันไปในมุมมองของเขาเขาคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ที่เราจะแยกย้ายกันไปก่อน ด้วยสถานการณ์ที่มีปัญหานะคะ เต็มไปด้วยมรสุมต่างๆนะคะ และเขาคิดว่าถ้าเกิดว่ามีการห่างกันออกไปสักระยะหนึ่งนะคะ ไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเป็นอิสระ มันอาจจะทำให้ในอนาคตสามารถที่จะกลับมาพูดคุยกันได้นะคะ และหลังจากที่เขาได้ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ มีอิสระ เขาเริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นแล้ว ทีนี้มันก็เกิดเป็นพลังงานของเขาที่เริ่มคิดถึงคุณ energy เขาคิดถึงนะคะ แล้วก็มีการเข้ามาแอบส่อง แอบมอง แอบติดตามนะคะ ถ้าคุณสังเกตตรงนี้เล็กๆนะ มันจะมีรูปมือหัวใจ นะคะ เพราะฉะนั้นมองว่า คนคนนี้ในวันที่ห่างออกไปแล้วตอนนี้เขาเริ่มคิดถึงคุณนะ เริ่มเข้ามาสอดส่อง เริ่มอยากจะ เหมือนพยายามที่จะหาจังหวะหาโอกาสที่จะทักทายเข้ามาที่คุณนะคะ มาดูสิว่าเขาจะทักมาใช่หรือไม่ นี่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ โอเค เขากำลังมีกระบวนการความคิดนะคะ เป็นกระบวนการความคิดของการอยากจะทักเนี่ย เริ่มคิดแล้วนะ คิดวนเวียนวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของคุณ แล้วก็เห็นมือเขาไหม อยากจะคว้าคุณกลับมา อยากจะกลับมาขอโอกาส 6 เหรียญนะคะ มีพลังงานของการขอโอกาสให้โอกาส นะ เพราะฉะนั้นคำถามของเราก็คือเขาคิดจะทักมาไหม เขาคิดแล้ว แล้วเชื่อว่าเขาจะมีการทักมาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคิดบ่อยอะ คิดวนเวียนอะ เหมือนเอาเรื่องของคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ เหมือนพยายามจะ move on แล้ว แต่ก็น่าจะ move on เป็นวงกลมนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อสิว่า ถ้าเกิดว่าทักกลับมาเนี่ย การทักกลับมาของเขาอ่ะ จะเป็นการทักกลับมา เพื่อคบกันเป็นแฟนหรือเปล่า ดูสิ ไพ่ของการเนี่ย เตรียมตัวจะ ถือช่อดอกไม้อะไรประมาณนั้นนะ บรรยากาศมันจะเหมือนมาพูดคุยมาปรับความเข้าใจอ่ะ มาง้อนะคะ อ่ะ กลับมาคบกันหรือยัง โอเค ดูเหมือนว่าถ้าถามว่าจะกลับมาคบกันหรือยัง อาจจะเป็นการมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าในฝั่งของเขาอ่ะ เขาก็ยังแฮปปี้กับการที่จะเป็นอิสระอยู่นะ และความสัมพันธ์อ่ะ มันจะยังไม่ได้มีอะไร คืบหน้าสักเท่าไหร่นะไพ่ใบนี้คือค่อยเป็นค่อยไป เบื้องต้นก็คือขอให้แบบ มาคุยกันได้อะอะไรที่ไม่เข้าใจกันอะเคลียร์ใจกันปรับความเข้าใจกัน และถ้าเกิดว่าปรับความเข้าใจกันได้อะก็อยากให้ความสัมพันธ์อะมันไปในรูปแบบช้าๆยังคงเป็นอิสระให้เวลาเขาหน่อยเพราะว่า energy ของเขาอะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบรีบร้อนเขาชอบให้มันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบ เป็นกันไปแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไปอะนะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์เรากับเขาอะในอนาคตมีโอกาสที่จะสมหวังไหมอะถ้าเรา ช้ามีโอกาสนะคะมีโอกาสเพราะว่าการกลับมาครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะมาเหมือนศึกษาดูใจอะนะตั้งใจมาพิจารณาคุณแต่ก็อย่างที่บอกไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงความยุติธรรมความถูกต้องเพราะฉะนั้นอะก็จะไม่ได้อวยเลยนะว่ากลับมาเนี่ยได้เป็นแฟนแน่มันขึ้นอยู่กับการกระทำอะนะคือเหมือนเราอะต้องใช้เหตุและผลด้วยไม่ใช่เอาแค่ความรู้สึกแต่มีโอกาสนะคะมีโอกาสเพราะเขาตั้งใจจริงนะคะเขาตั้งใจจริงและเขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงในขณะเดียวกันจุดที่มันเป็นจุดที่มันพังอ่ะเขาก็ตั้งใจที่จะกลับมาซ่อมแซมนะคะมาซ่อมแซมแก้ไขปัญหาเก่าๆแล้วก็ตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่เพียงแต่อย่างที่บอกว่าไพ่มันก็จะมาด้วยพลังงานแบบ ช้าๆนะคะเป็นพลังงานของคนที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะไพ่สองใบนี้มันจะออกแนวแบบช้าๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็มันจะไปในทิศทางที่แบบใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะและอย่างที่บอกว่าไพ่เปลี่ยนแปลงมาพร้อมกับไพ่ราชินีเหรียญน่ะเขาตั้งใจที่จะมาแก้ไขจริงๆตั้งใจที่จะมาซ่อมแซมสิ่งที่เคยเป็นปัญหาเพียงแต่ว่าฝั่งเราอ่ะอาจจะคิดว่าทักมาแล้วอ่ะต้องเป็นแฟนเลยไหมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะให้เวลากลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็กลับมาลองเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันนะคะ มาดูซิว่าเขาอ่ะมีข้อความอะไรที่อยากจะบอกเรา ใบแรกนะคะช่วงที่ห่างนะคะการห่างอ่ะเขาไม่ได้คิดว่ามันคือการจบเพียงแต่ในความรู้สึกของเขาอ่ะการห่างออกไปในสถานการณ์ตอนนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งคู่นะคะ และในช่วงนี้นะคะเขาเริ่มคิดถึงคุณมีการเข้ามาสอดส่องเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูดีขึ้นดูมีเสน่ห์ขึ้นดูสดใสขึ้นนะแล้วก็เขามองมาที่คุณแล้วเขาก็ยังรู้สึกมี passion ในตัวคุณนะคะ อยากทักเหลือเกินแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะมันมีเรื่องราวมากมายที่อยากจะพูดคุยจนทำให้เขารู้สึกอึดอัดที่ไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่มีความอีโก้ เพราะฉะนั้นน่ะการที่เขาอ่ะจะต้องลดทิฐิเพื่อทักหาเราอ่ะมันเป็นเรื่องยาก แต่เขาก็พยายามนะคะ พยายามที่จะทำอยู่ ในตอนนี้นะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอ่ะเป็นไปในทิศทางที่เป็นอิสระนะคะ คือเขารู้สึกว่าการที่อะไรที่มันมากจนเกินไปอ่ะ อึดอัดจนเกินไปอ่ะ มันไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์มันตึงเครียดนะคะ เขาคิดอยู่นะคะ ขอดูว่า7ถ้วยอ่ะจะมาพร้อมกับไพ่อะไร เขาคิดอยู่ว่าจะหาทางออกในการแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ ปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาอ่ะต้องขัดแย้งกันนะ มาขอดูซิ ภายในปีนี้นะคะ เขาจะติดต่อกลับมาไหม 10 ถ้วยนะคะ 10 เหรียญ ภายในปีนี้เขาจะมีการติดต่อกลับมานะคะ โชคชะตาระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันยังไม่จบ ยังมีบุญกรรมสัมพันธ์กันนะคะ ต่อให้ห่างกันไปอ่ะมันก็ยังมีแนวโน้มของการวนเวียนกลับมา และการกลับมานะคะ มันมีทิศทางของการปรับความเข้าใจไปในทิศทางที่ดีขึ้น 10 เหรียญกับ2ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์มันยังตัดกันไม่ขาดหรอก ยังมีความรัก ยังมีความรู้สึกดีให้กัน แล้วก็ มีโอกาสได้กลับมาคบกันด้วยนะคะ มีโอกาสได้กลับมาคบกันด้วย ถ้าเกิดว่าปรับความเข้าใจกันแล้วอะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ที่ผ่านมาทั้งคุณและเขาอะต่างคนต่างก็มีในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นที่มันแตกต่างกัน มีพลังงานของความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นในช่วงที่ขัดแย้งอะแยกย้ายกันไปอะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เหมือนรอให้สถานการณ์มันดีขึ้น รอให้ความขัดแย้งอะที่มันเป็นปัญหาให้มันสงบลงนะคะ ซึ่งคนคนนี้เขาก็มองว่าเขาอะเหมือนเป็นคนที่ คิดถูกอะนะ คืออารมณ์แบบในสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหาตึงเครียดน่ะ เขาเลือกที่จะนิ่ง เขาเลือกที่จะไม่เข้าไปชน แต่เขารอให้สถานการณ์มันสงบก่อนนะคะ เฝ้ามองดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ ใช้เหตุและผล อารมณ์เหมือนถ้าเรารู้ว่ามันไปต่อกันไม่ได้อะ ก็นิ่งกันไปก่อนอะ แยกกันไปอะ รอเวลาดีๆ รอเวลาที่เหมาะสมอะ เดี๋ยวมันก็จะมีการวนเวียนกลับเข้ามาเองนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ คำแนะนำไพ่ใบแรกบอกว่าโอเค ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันน่ะ การที่ทั้งคู่อะห่างกันไปก่อนจะดีกว่านะคะ เพราะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ บรรยากาศมันคลุมเครือ แต่แสงสว่างที่ปลายอะ ปลายภูเขาอะ นั่นหมายถึงว่ารอเวลา รอสถานการณ์ให้มันคลี่คลายนะคะ การพุ่งชนน่ะอาจจะทำให้มันแย่นะคะ แล้วก็ด้วยสถานการณ์ตอนนั้นน่ะ ตัวเขายังไม่พร้อมจริงๆที่จะพูดคุย เขาอยู่ในสถานการณ์ที่อยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากทำอะไรนะคะ แต่ตอนนี้เขามั่นใจว่าเขาพร้อมแล้ว เขาอยากจะกลับมาพูดคุย อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจ และดวงชะตาคุณกับเขาอ่ะ มันยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ